สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้แอดมินจะมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดที่สนามบินคาบูนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นถึงสองครั้งนะครับและทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยทีเดียวทั้งนี้ก็รวมไปถึงทหารของสหรัฐอเมริกาด้วยครับโดยเหตุการณ์ระเบิดพลีชีพในครั้งนี้นะครับก็ได้ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตมากถึงหกสิบคนครับและบาดเจ็บอีกกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนเลยทีเดียวครับและทางด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับก็คือนายจอห์นเคอร์บี้ก็ได้ออกมาแถลงว่ามีทหารอเมริกันนะครับจำนวนสิบเอ็ดนายเสียชีวิตและแพทย์ทหารอีกหนึ่งนายครับซึ่งเหตุการณ์ก่อการร้ายในครั้งนี้นะครับโดยผู้ก่อการร้ายนั้นก็มุ่งเป้าโจมตีไปที่พลเมืองของชาวตะวันตกที่กำลังเดินทางไปยังสนามบินคาบูเพื่อหลบหนีออกจากประเทศอัฟกานิสถานนั่นเองครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นนะครับกลุ่ม isis k ของอัฟกานิสถานนะครับก็ได้ออกมายอมรับว่าตนเองเป็นผู้ลงมือในการกระทำการก่อการร้ายในครั้งนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมแอดมินขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับกลุ่ม isis k กันสักเล็กน้อยนะครับเผื่อว่าบางท่านนั้นอาจจะยังไม่ทราบว่ากลุ่มนี้เป็นใครกันแน่ครับ สำหรับกลุ่ม isis k นะครับคุณผู้ชมมีชื่อเต็มว่ากลุ่มอิสลามแห่งจังหวัดโคราซานครับพวกเขาเป็นกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่นนะครับที่มีความสุดโต่งเป็นอย่างมากนะครับโดยเขตการเคลื่อนไหวของเขานั้นก็จะอยู่ในประเทศอัฟกานิสถานและประเทศปากีสถานครับกลุ่ม isis k นั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับมีสมาชิกราวๆ สามพัน คนแต่ว่าสมาชิกจากจำนวนดังกล่าวนะครับก็ได้ลดน้อยลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าทางสหรัฐนั้นทิ้งบอมใส่นะครับแล้วก็สูญเสียชีวิตจากการสู้รบกับกลุ่มตาลิบันอีกด้วยครับสำหรับวีรกรรมสุดชั่วของพวก isis k นะครับคุณผู้ชมพวกเขานั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุที่ป่าเถื่อนที่สุดนะครับในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยทางกลุ่ม isis k นะครับมักมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงเป็นหลักครับอาทิเช่นโรงเรียนของเด็กผู้หญิงนะครับโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งนะครับห้องคลอดบุตรพวก isis k เนี่ยเคยบุกเข้าไปแล้วก็สังหารหญิงที่ตั้งครรภ์อยู่และก็ได้สังหารพยาบาลไปหลายคนด้วยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า isis k ณเวลานี้มีความเหิมเกริมเป็นอย่างมากเลยนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับได้ออกมาให้ความเห็นว่าที่กลุ่ม isis k เลือกลงมือณเวลานี้นั่นก็มีเหตุผลมาจากสนามบินของกรุงคาบูตอนนี้นะครับมีพื้นที่ข่าวนะครับที่นำเสนอเป็นจำนวนมากแล้วก็มีคนให้ความสนใจนะครับเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับหากกลุ่ม isis k สามารถลงมือและประสบผลสำเร็จได้ ก็จะทำให้กลุ่มของพวกเขานะครับเป็นที่โด่งดัง แล้วมันก็จะส่งผลให้ผู้ที่มีอุดมการณ์เช่นเดียวกันกับ isis k นะครับหลั่งไหลเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเพิ่ม นอกจากนี้นะครับพวกเขาก็ยังจะได้เงินทุนต่างๆมากมายนะครับเข้ามาสนับสนุนกลุ่มของพวกเขานั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแอดมินคิดว่ากลุ่ม isis k นั้นเล่นผิดคนแล้วครับที่มาทำการโจมตีทหารของสหรัฐอเมริกา โดยนายโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมาแถลงทันทีนะครับว่าเขานั้นจะไม่ให้อภัยกลุ่ม isis k เป็นอันขาดครับพวกเขาจะไม่ลืมและก็จะออกไล่ล่ากลุ่มนี้นะครับเอามาลงโทษให้ได้ คุณผู้ชมครับสำหรับประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานะครับเป็นประเทศที่กลุ่มก่อการร้ายนะครับไม่ควรที่จะไปเหยียบตาปลาอย่างเด็ดขาดครับโดยเราจะเห็นตัวอย่างได้จากซัดดัมฮุสเซนนะครับหรือแม้กระทั่งนายโอซามาบินลาเดนนะครับก็ยังถูกตามล่าล้างสังหารเรียกได้ว่าพลิกนรกพลิกแผ่นดินพวกเขาก็จะล่าตามหาจนเจอตัวนั่นเองครับและสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาพวกเขานั้นก็จะมีโรคจิตอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือหากพวกเขาต้องการที่จะล่าหนูเพียงตัวเดียวพวกเขาก็จะยอมเผาป่าทั้งป่าทิ้งนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับคลิปข่าวสั้นที่ได้นำมาเสนอทุกท่านในวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหากท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับและในวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ